สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เดี๋ยวบีบี้ก็จะมาทำเอ่อราดหน้าปลาเก๋ากันนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาเก๋า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะป่ะเดี๋ยวเราทำกันเลยค่ะ
ผัดผักก่อน
ฮะ
ผัดผักเข้าไปก่อน
ผัดผักไปก่อน
น้ำราดหน้า
อะไรนะ
ทำน้ำราดหน้า
ไปทำน้ำราดหน้าเนาะ อันนี้เราจะผัดผักก่อนแล้วค่อยทำน้ำราดหน้านะคะ
เต้าเจี้ยว
นี่ให้แม่กินใช่ไหม
ใส่เต้าเจี้ยวใส่
เต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยวไปเลยเอา
ใส่เต้าเจี้ยว
ใส่ใส่เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราดหน้าปลาเก๋าแล้ว แต่เราจะผัดไปก่อนนะผัดผัก
ความหอม
ให้มันหอมๆเนาะ อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็มากินเมนูแบบสุขภาพสุขภาพกันนะคะกินปลานะคะ กินปลาเนี่ยไม่ว่าจะ เอ่อปลาชนิดไหนนะ มันก็สามารถช่วยลดความอ้วนได้นะคะ เป็นปลาเก๋าเนี่ยอร่อย
ไปผักมา
มาต่อนะคะเราก็คนไปคนมาเลยนะคะ อ่าต่อเลย อืม น่ากินนะ <coughs>
ใส่น้ำลงไป
แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นน้ำราดหน้านะคะ คนไปเรื่อยเพื่อให้มันเดือดเนาะ ใช่พี่
อ่า
อืม ไฟแรงเลยนะ
พอไฟเดือดใส่ปลาลงไป
ฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ เปิดอ๋อเปิดไปแล้วใช่ปะเปิดตัวดู อ่าทีนี้เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ อันนี้ปลาเก๋านะคะ อืม เป็นปลาเก๋า อืมอืม อ่านี่เราก็จะใส่เอ่อซอสหอยนางรมนะคะ โอเค นี่ก็ใส่ซอสซีอิ๊วดำเผ็ด
แต่งสี แต่งสี
แต่งสีนะคะ ใส่น้ำตาลไป เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งกันแล้วนะคะ <coughs> แล้วก็จบเลยนะ
ข้าวโพด
เป็นแป้งข้าวโพดเนาะ อ่าใส่เลย เป็นราดหน้าปลาเก๋านะคะเพื่อนๆปลาเนี่ยมันสุกไวเนาะแป๊บเดียว
อืมสุขภาพ
อืม
ครับ
โอเคค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟรับประทานกินกับเส้นใหญ่หรือว่ากินอะไรก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สุขภาพ
อืมเป็นสูตรภัตตาคารเลยเนาะ